Gold spot ถูกเทแรงร่วงลงแตะ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หลังสหรัฐเลื่อนเก็บภาษีจีนออกไปอีก เก้าสิบ วัน และประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศไม่เก็บภาษีทองคำ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร สิบสอง สิงหาคม GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ วันนี้เราเริ่มต้นจากราคาทองคำได้ครับ แม้ว่าเมื่อคืนนี้ราคา gold spot จะร่วงลงแรงนะครับ แต่ราคาทองคำไทยเช้านี้ปรับลดลงแค่ ห้าสิบ บาทนะครับ ราคาขายออกทองคำแท่งที่สมาคมค้าทองคำประกาศออกมาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท คราวนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสี่สี่ บาทต่อดอลลาร์ โดยชายนิ่งโกมองว่าราคาทองคำไทยเข้าสู่โหมดการพักฐานอีกครั้งหลังมีข่าวใหญ่กดราคา gold spot ให้ร่วงลงแรง ภาพรวมเป็นจังหวะที่ดีทำให้สามารถทยอยเข้าซื้อสะสมในราคาที่ถูกลงได้อีกครั้ง อาศัยจังหวะนี้รอราคาย่อตัวทยอยเข้าซื้อให้แนวรับที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบ บาท แล้วก็ ห้าหมื่นแปดร้อย บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับลดลงมาถึง ห้าสิบหก ดอลลาร์ หลังจากที่ได้ขึ้นไปทดสอบ สามพันสี่ร้อยสอง ดอลลาร์ จากนั้นก็ร่วงลงแรงนะครับ ลงแตะจุดต่ำสุดที่ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ โดยราคา gold spot ได้รับแรงกดดันจากหลายปัจจัยนะครับ โดยเฉพาะความชัดเจนเกี่ยวกับการเก็บภาษีนำเข้าทองคำแท่งน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม แล้วก็ร้อยออนซ์ของสหรัฐนะครับ โดยประธานาธิบดีทรัมป์ได้โพสต์แถลงระบุว่าทองคำจะไม่ถูกเก็บภาษีนะครับ แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดอื่นๆ ซึ่งช่วยผ่อนคลายความวิตกกังวลให้นักลงทุน ส่งผลให้เกิดแรงขายทองคำออกมานะครับ นอกจากนี้ทองคำยังได้รับแรงกดดันเพิ่มเติม ท่ามกลางการคาดการณ์ถึงการสิ้นสุดสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับ หลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมจะพบกับประธานาธิบดีปูตินในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ที่阿拉สกาเพื่อยุติสงครามยูเครนนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนักลงทุนยังคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าหลังประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารขยายเวลาข้อตกลงพักรบทางภาษีกับจีนออกไป เก้าสิบ วัน เป็นการลงนามเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนจะครบกำหนดการขยายเวลาจัดเก็บภาษีของสหรัฐต่อสินค้าจีนนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นแรงขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างไรก็ดีในคืนนี้ยังมีประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามนะครับ ก็คือการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เดือนกรกฎาคม เมื่อเทียบรายเดือนคาดว่าจะลดลงมาที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อเทียบรายปีคาดว่าจะเพิ่มขึ้นแตะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Core ซี พี ไอ เมื่อเทียบเป็นรายเดือนคาดว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ ศ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกมาตามนี้ต้องดูแล้วครับว่าเฟดจะมีมุมมองต่อตัวเลขดัชนีเงินเฟ้ออย่างไรนะครับแม้ว่าตัวเลขการจ้างงานไม่ดีแต่หากเงินเฟ้อปรับตัวเพิ่มขึ้นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนกันยายนนี้ก็ยังไม่แน่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อเพราะว่าล่าสุดอ่าเฟดวัตถุของ ซี เอ็ม อี Group เองก็ระบุว่าอ่านักลงทุนคาดหวังว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ลดลงนะครับจากเดิมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก่อนจะไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ Gold Around มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราไปเริ่มจากมุมมองของทาง วาย แอล จี นะครับมองว่าวันนี้ราคา gold spot ไม่ผ่านแนวต้าน สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ทำให้ประเมินว่าราคาอาจเข้าสู่ระยะการพักตัวในดีกรีที่ใหญ่กว่าช่วงก่อนหน้านะครับวันนี้หาก gold spot มีแนวต้านระยะสั้นที่ สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์หากไม่ผ่านมองว่ายังลงต่อนะครับแต่หากผ่าน สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ไปได้พร้อมกับทำ Higher Low เหนือ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ทำให้มีมุมมองเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนแนะแบ่งขายทองคำหาก gold spot ไม่ผ่าน สามพันสามร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์หากผ่านไปได้ให้ชะลอไปขายที่แนวต้านถัดไปนะครับการเข้าซื้อรอเสี่ยงซื้อหากราคาไม่หลุด สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ถึง สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นายชนิโกมองว่าราคา gold spot ถูกเทหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้าอย่างแรงเลยนะครับทำให้ภาพรวมทางเทคนิคสูญเสียโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้นวันนี้หากไม่สามารถซ่อมกราฟทางเทคนิคได้โดยย้อนกลับมายืนเหนือ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ได้ราคาจะเป็นลักษณะของการ rebound เพื่อลงต่อจนกว่าจะพบสัญญาณการกลับตัวระยะสั้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว open long ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสอง ถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เพราะหากราคาหลุดแนวดังกล่าวลงไปเนี่ยอาจทำให้ต้องถอยกลับไปตั้งรับแถว สามพันสามร้อย ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับโดยมีจุด stop loss ที่ สามพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม สามพันสามร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสามร้อยหกสิบแปด แล้วก็ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ จี แคป Gold มองว่าราคา gold spot เริ่มสัปดาห์ด้วยทิศทางอ่อนตัวลงนะครับหลุดระดับแนวรับสำคัญ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หลังแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลดลงนะครับท่ามกลางบรรยากาศความคืบหน้าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนโดยตลาดตอบรับเชิงบวกต่อการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมพบกับประธานาธิบดีปูตินที่阿拉สกาในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับแม้ว่าข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายจะยังแตกต่างกันมากซึ่งอาจทำให้การเจรจามีความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานนี้ก็ทรงตัวใกล้จุดต่ำสุดในรอบสองสัปดาห์แล้วก็ bond yield ก็ชะลอการปรับขึ้นจากความคาดหวังที่สูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนกันยายนนี้ครับซึ่งเป็นปัจจัยช่วยจำกัดแรงขายทองคำเอาไว้นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง จี แคป Gold แนะรอซื้อที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์มีแนวรับที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้า สามพันสามร้อยสามสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สามพันส
ามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามพันสามร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ฮั่วเซ่งเฮงมองว่าเมื่อคืนราคา gold spot ปรับฐานลงทดสอบแนวรับที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ก่อนจะฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับประเมินว่าหากราคา gold spot สามารถยืนเหนือแนวรับ สามพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ได้อาจไต่ระดับขึ้นทดสอบแนวต้าน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์แต่หากราคา gold spot หลุด สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ลงไปก็อาจจะกลับเป็นขาลงได้นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันแล้วนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ